ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำตัว Head Strap นะครับ ตัว Head Strap ก็คือสายรัดศีรษะสำหรับกล้อง Action Camera นะครับ ตัว Head Strap ตัวนี้นะครับจะเป็นของยี่ห้อ SJCAM นะครับ แพ็กเกจจะเป็นง่ายๆแบบนี้ครับ ข้อดีของ ตัว Head Strap ก็คือเรา ใส่กล้อง Action Camera ก็รัดกับศีรษะของเรานะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอจะเป็นวิดีโอมุมหน้าตรงนะครับ ซึ่งเราจะเห็น บล็อกเกอร์ต่างๆ ถ่ายวิดีโอจากมุมหน้าตรงนะครับ เป็นหลักนะครับ SJCAM นะครับผลิตอุปกรณ์ Action Camera ออกมาเยอะมากนะครับ line up สินค้าของ SJCAM ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ก็ผลิตกล้อง Action Camera นะครับ ผลิตอุปกรณ์ Accessory ต่างๆนะครับ อย่างตัว Head Strap ตัวรัดศีรษะนะครับ Body Strap ไม้เซลฟี่หรือว่า Section ตัวต่ออุปกรณ์ของกล้อง Action ทั้งหมดนะครับ SJ ผลิตออกมา ซึ่งตัว Head Strap ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะใช้กับกล้อง GoPro ก็ได้นะครับ ใช้กับกล้อง SJCAM ก็ได้นะครับ ใช้กับกล้อง Anytech หรือว่า Xiaomi หรือว่ากล้อง Action Camera อื่นๆนะครับ ตัวด้านหน้านะครับ สำหรับเชื่อมต่อกับกล้อง Action นะครับ หรือว่าตัวที่ล็อก กล้อง Action Camera นะครับ จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ ตัวยางยืดแข็งแรงทนทานนะครับ สามารถปรับขยายได้นะครับปรับตรงนี้เลื่อนขยายได้ เพื่อให้พอดีกับศีรษะของเรานะครับ หลักๆแล้วสำหรับ Head Strap ก็คือการถ่ายวิดีโอมุมหน้าตรงนะครับ เราจะเห็นจากบล็อกเกอร์ที่ทำวิดีโอนะครับ ลง YouTube ต่างๆ จะเป็นพวก ปั่นจักรยานหรือว่ากีฬาแนว street นะครับ หรือว่า พวก biker ต่างๆนะครับ ที่ชอบเดินทางก็จะใช้ตัว Head Strap นะครับสำหรับรัด กล้อง Action Camera ติดกับศีรษะของเรานะครับทำให้ได้มุมมองวิดีโอที่สวยงามนะครับ ในการทำบล็อกวิดีโอนะครับ ท่านใดนะครับ ที่ต้องการหา Head Strap ราคาประหยัดคุณภาพดีนะครับ แนะนำเป็นตัว Head Strap ของ SJCAM นะครับ รับรองว่า คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ลองไปหาดูครับ